เพียงแต่รู้จักกันกระนั้นพลาง พอเป็นทางไมตรีกันนี้แหละ เมื่อพระอดข้าวปลาจึงมาแวะ น้องฤาชื่อประแดะดวงใจ ท่านท้าวประดู่ผู้เป็นผัว ยังไปเลี้ยงวัวหากลับไม่ แม้นชักช้าชีวันจะบรรลัย เร่งไปเสียเถิดพระราชา เมื่อนั้นลันได ยิ้มเยาะหัวเราะร่า เราไม่เกรง กลัวอิทธิฤทธา ท้าวประดู่จะมาทำไมใคร พี่ก็ทรงศักดากล้าหาญ แต่ข้าวสารเต็มกระบุงยังแบกไหว ปลาแห้งพี่เอาเข้าเผาไฟ ประเดี๋ยวใจเคี้ยวเล่นออกเป็นจุณ เมื่อนั้น นางประแดะเห็นความจะวามวุ่น จึงนบน้อม ยอบตัวทำกลัวบุญ ไม่รู้เลยพ่อคุณนี้มีฤทธิ์ กระนั้นสิเมื่อพระเสด็จมา หมูหมาหย่นย่อไม่รอติด ขอพระองค์จงฟังยั้งหยุดคิด อย่าให้มีความผิดติดตัวน้อง ท้าวประดู่ภูธรเธอขี้หึง ถ้ารู้ถึงท้าวเธอจะทุบถอง จงไปเสีย ก่อนเถิดพ่อรูปทอง อย่าให้น้องชั่วช้าเป็นราคี ว่าพลางทางสลัดปัดกรอน ควักค้อนยักหน้าตายิบหยี นาฏกรอ่อนคอจรรี เดินหนีมิให้มาใกล้กราย เมื่อนั้น ลันไดไม่สบอารมณ์หมาย เห็นนางหน่ายหนีรีกาย โฉมฉายสลัดพัดมือไป มันให้ขัดสนยืนบ่นออด เจ้ามาทอดทิ้งพี่หนีไปได้ ตัวกูจะอยู่ไปทำไม ก็ยกย่ามขึ้นไหล่ไปทั้งรัก เมื่อนั้น ท้าวประดู่สุริยวงศ์ทรงกระดัก เที่ยวเลี้ยงวัวล้าเหนื่อยล้าเลื่อยเหนื่อยนัก เข้ามาหยุดยั้งพักในศาลา วันเมื่อมเหสีจะมีเหตุ ให้กระตุกในเนตรทั้งซ้ายขวา ตุ๊กแกตกลงตรงพลักตา คลานไปคลานมาก็สิ้นใจ แม่โคขึ้นซัดผลัดโคตัวผู้ พิเคราะห์ดูหลากจิตคิดสงสัย จะมีเหตุแม่นมั่นพรั่นพระทัย ก็เลี้ยวไล่โคกลับเข้าพารา ครั้นถึงขอบรั้วริมหัวป้อม พระวิ่งอ้อมเลี้ยวลัดสกัดหน้า ไล่เข้าคอกพลันมิทันช้า เอาขี้หญ้าสุมควันกันริ้นยุง ยืนลูบเนื้อ ยืนลูบเนื้อตัวที่หัวบันได แล้วจะเข้าในปางรัดผลัดผ้านุ่ง ยุรญาตเยื่องย่างเข้ามามุง เห็นกระบุงข้าวกล่องนั้นพร่องไป ปลาสลิดในกระบายก็หายหมด พระทรงยศแสนเสียดายน้ำลายไหล กำลังหิวข้าวเศร้าเสียใจ ก็เอนองค์ลงในที่ไสยา กวักพระหัตถ์ตรัสเรียกมเหสี เข้ามานี่พุ่มพวงดวงยี่หวา วันนี้มีใครไปมายังพาราเราบ้างหรืออย่างไร เมื่อนั้น นางประแดะฟังความที่ถามไถ่ กราบทูลเยื้องยักกระอักกระไอ ร้อนตัวกลัวภัยพระภูมี ตั้งแต่พระเสด็จไปเลี้ยงวัว น้องก็นอนซ่อนตัวอยู่ในที่ ไม่เห็นใครไปมายังธานี จงทราบใต้เกสีพระราชา เมื่อนั้นท้าวประดู่ได้ฟังให้กังขา จึงซักไซ้ไล่เลียงกัลยา ว่าไม่มีใครมาน่าแคลงใจ ทั้งข้าวปลาของข้า ของข้าหาย เอายักย้ายขายซื้อฤาไฉน หรือลอบลักตักให้แก่ผู้ใด จงบอกไปนะนางอย่าพรางกัน เมื่อนั้น นางประแดะตกใจอยู่ไหวหวั่น ด้วยแรกเริ่มเดิมทูลพระทรงทัน ว่าใครนั้นมิได้จะไปมา ครั้นจะไม่ทูลไปตามความจริง ก็เกรงกริ่งด้วยพิรุธมุสา สารภาพกราบลงกับบาทา วอนว่าอย่าโกรธจงโปรดปราน วันนี้มีหน่อกษัตรา เที่ยวมาสีซอขอข้าวสาร น้องเสียมิได้ก็ให้ทาน สิ้นคำให้การแล้วผ่านฟ้า เมื่อนั้นท้าวประดู่ได้ฟังนึกกังขา ใครหนอหน่อเนื้อกษัตรา เที่ยวมาสีซอขอทาน จะเห็นเป็นอ้ายระเด่นลันได ที่ครอบครองกรุงไกรเทวฐาน มันเสแสร้งแกล้งทำมาขอทาน จะคิดอ่านตัดเสบียงเอาเวียงชัย จึงชี้หน้าว่า เหม่มเหสี มึงนี่เหมือน มึงนี้เหมือนหนอนบ่อนไส้ ขนเอาข้าวปลาให้เขาไป วันนี้จะได้อะไรกิน ถ้ามั่งมีศรีสุขก็ไม่ว่า นี่สำเภาเลากาก็แตกสิ้น แล้วมิหนำซ้ำตัวเป็นมลทิน จะอยู่กินต่อไปให้คลางแคลง เจ้าศรัทธาอาศัยอย่างไรกัน ฤากระนี้กระนั้นก็ไม่แจ้ง จะเลี้ยงไว้ไยเล่าเมื่อข้าวแพง ฉวยชักแสงออกแกว่งไกว เมื่อนั้น นางประแดะเลี้ยวลอดกอดเอวได้ เหมือนเล่นงูกินหางไม่ห่างไกล นึกหวั่นพลันใจอยู่รัวๆ โปรดก่อนผ่อนถาม เอาความจริง เมื่อชั่วแล้วทิ้ง แทงทิ้ง เถิดทูลหัว อันพระสามีเป็นที่กลัว จะทำนอกใจผัวอย่าพึงคิด พระหึงหวงมิได้พระอาญา ที่ให้ข้าวให้ปลานั้นข้าผิด น้องนี้ทำชั่วเพราะมัวมิตร ทำไมกับชีวิตไม่เอื้อเฟื้อ น้องมิได้ศรัทธาอาศัยจะลุยน้ำดำไฟไปเสียเชื่อ ไม่มีอาลัยแก่เลือดเนื้อ แต่เงื้อเงื้อไว้เถิดอย่าเพ้อแทง เมื่อนั้นท้าวประดู่เดือดนักชักพระแสง ถ้าบอกจริงให้กูอีหูแหว่ง จะงดไว้ไม่แทงอย่าแย่งยุทธ กูก็เคยเกี้ยวชู้รู้มารยา มิใช่มึงโสดามหาอุด มันเป็นถึงเพียงนี้ก็พิรุธ ถึงดำน้ำร้อยผุดไม่เชื่อใจ ยังท้าจะพิสูจน์รูดรอง พ่อจะถองให้ยับจนตับไหล เห็นว่ากูหลงรักแล้วหนักไป เอออะไรนี่หว่าน้ำหน้ามึง หาเอาใหม่ให้ดีกว่านี้อีก ผิดก็เสียเงินปลีกสองสลึง กำลังกิ้วโกรธาหน้าตึง ถีบผึงถูกตะโพกขยโยกไป เมื่อนั้น นางประแดะเจ็บจุกลุกไม่ไหว ค่อยยืนหยัดกระแพงคะเยกไป เข้ายังครัวไฟร้องไห้โฮ ร้องดิ้นเร่าเร่าพ่อเจ้าเอ๋ย ลูกไม่เคยโกหกพกโมโห เสียแรงได้เป็นข้ามาแต่โซ กลับพาโรโกรธาด่าตี น้องไร้ญาติวงพงษา หมายพึ่งบาทาพระโฉมศรี โคตรพ่อโคตรแม่ก็ไม่มี อยู่ถึงเมืองตานีเขาตีมา ตะโพกโดกโดยเมียแทบขาด ถีบด้วยพระบาทดั่งชาติข้า จะไปจะอยู่ไปใย เหล้าไม่เข้ายาตายโหงตายห่าก็ตายไป เมื่อนั้นท้าวประดู่ได้ฟังดั่งเพลิงไหม้ ดูดูประแดะค่อนแคะได้ กลับมาด่าได้อีใจเพชร เอาแต่คารมเข้าขบกรบ กูจะจิกหัวตบเสียให้เข็ด ชะช่างโศกาน้ำตาเล็ด กูรู้เช่นเห็นเท็จทุกสิ่งอัน ว่าพลางทางขวาได้พร่าโต ดุด่าตาโตขาวกำปั้น ผลักประตูครัวไฟเข้าไปพลัน นางประแดะยืนยันลั่นกลอนไว้ ผลักไปผลักมาอยู่เป็นครู่ จะเข้าไปในตู้ให้จงได้ กระทืบฟาดโครมครามความแค้นใจ อึกระทึกทั่วไปในพารา บัดนั้นพวกหัวไม้กระดูกผีขี้ข้า บ่อนเลิกกินเหล้าเมากลับมา ได้ยินเสียงเถียงด่ากันอื้ออึง จึงหยุดนั่งข้างนอกริมวัว นอกคอกวัว ว่าเมียผัวคู่นี้มันขี้หึง พอพลบค่ำราตรีตีตะบึง อึงคะนึงหนักหนาน่าขัดใจ จะคว้าค้อนอิฐปาเข้าฝาโผง ตกลูกโอ่งปาล้อแลหม้อไห พลางตบมือร้องเย้ยเผยใยใย แล้ววิ่งไปทางตะพานบ้านตะนาว เมื่อนั้นท้าวประดู่ตาพองร้องบอกกล่าว หยิบงอบครอบหัวตัวสั่นเท้า ไอ้พ่อเจ้าชาวบ้านวานช่วยกัน วัวน้ำวัวหลวงกูเลี้ยงได้ อิฐมาเปรี้ยงเปรี้ยงเสียงสนั่น สาเหตุมีมาแต่กลางวัน คงได้เห็นกันไอ้ลันได ทั้งนี้เพราะอีมเหเสือ จะกินเลือดกินเนื้อกูให้ได้ ขวางวังครั้งนี้ไม่ให้ใคร ชู้มึงหรือมิใช่อีมารยา พระฉวยได้ไม้ยูงปัดกวาดแกว่ง สำคัญว่าพระแสงขึ้นเงื้อง่า เลี้ยวไล่ฟาดฟันกัลยาวิ่งมาวิ่งไปอยู่ในครัว เหม่เหม่ดูดูอีประแดะ ทีนี้แหละเห็นประจักษ์ว่ารักผัว หากกูรู้ตัวหัวไม่แตกแตน ขวางแล้วหนีไปมิได้ตอบแทนยิ่งคิดยิ่งแค้น เหลียวเลี้ยวแล่นไล่ตี ทรงเอยทรงกระบอก น้องไม่เห็นด้วย ดอกพระโฉมศรี ปาวังครั้งนี้มิใช่ชู้น้องสืบสมดังว่าสัญญาให้ถองวิ่งพลางทางร้อง ตีน้องทำไม เหลือเอยเหลือเถน ขัดเขมขบฟันหมั่นไส้ ปราณีมึงใยใครใช่มีชู้ มึงเลี้ยงเป็นเมียไปเสียอย่าอยู่วังรั้วของกู ปิดประตูตีแมว เมื่อนั้น นางประแดะเหนื่อยอ่อนลงนอนแล้ว ยกมือท่วมหัวลูกกลัวแล้ว กอดก้นผัวแก้วเข้าคำครวญ โอ้พระยอดตองของน้องเอ๋ย กะไรเลยช่างสลัดตัดเด็ดด้วน แม้นชั่วช้าจริงจังก็บังควร พ่อมาด่วนมุทะลุดุดันไป จงตีแต่พอหลาบปรับพอจำ จะเฝ้าเฆี่ยนจะเวียนเฆี่ยนซ้ำไปถึงไหน งดโทษโปรดเถิดพระภูวนัย น้องยังไม่เคยไกลพระบราทา จึงไม่เลี้ยงเป็นพระมเหสี จะขอพึ่งบารมีเป็นขี้ข้า ไม่ถือว่าเป็นผัวเพราะชั่วช้า จะก้มหน้าเป็นทาสกวาดขี้วัว สิบคนเข้าไม่ถึงคนหนึ่งออก อยู่กับคอกช่วยใช้พ่อทูนหัว รำพรางถางทุ่มทอดตัว ตีอกชกหัวแล้วโศกา เมื่อนั้นท้าวประดู่ได้ฟังนางร่ำว่า ให้นึกสมเพชเวทนาน้ำตาไหลนองสักสองครุ หวนรำลึกนึกถึงอายลันได กลับเจ็บใจไม่เหือดเลือดดุ โมโหมืดหน้าบ้ามุทะลุ กระดูกผุเมื่อไรก็ไม่ลืม กูไม่อยากเอาไว้ใช้สอย นึกว่าปล่อยสิงสัตว์วัดสามปลื้ม แต่ฉันทอผ้ายางคาฟืม ดีแต่ยืมเขากินอีสิ้นอาย แม่เรือนเช่นนี้มิเป็นผล มันจะล้วง มันจะลวงลวกก้นจนชิบหาย ไปเสียมึง ไปไม่เสียดาย กูจะเป็นพ่อม่ายสบายใจ สาวๆชาววังก็ยังถมไม่ปรารมปรารีจะมีใหม่ เก็บเงินค่านมผสมไว้ หาไหนหาได้ไม่ทุกข์ร้อน เมื่อนั้นนางประแดะหูกลวงดวงสมรสุดที่จะพรากจากจรบังอรค้อนทรวงเข้ารำไร โอพ่อใจบุญของเมียเอ๋ย แปดค่ำพ่อเคยเชือดคอไก่ ต้มปลาร้าตั้งหม้อกับหน่อไม้เมียยังอาลัยอยู่ได้กิน พระเคยรีดนมให้นมวัวให้เมียขายแม้สายก็ยังไม่หมดสิ้น เหลือติดก้นกระบอกเอาจอกริน ให้เมียกินวันละนิดคิดทุกวัน แต่พอพบรบเมียเข้ากระท่อม พ่อนั่งกล่อมจนหลับแล้วรับขวัญ ในมุ้งยุงซุมพ่อสุมควัน สารพันทรงศักดิ์จะรักเมียจะกินอยู่ภูไหว้สบายใจ พ่อมอบไว้ให้วันละสิบเบี้ย อกน้องดั่งไฟไหม้ลามเลียจะทิ้งเมียเสียได้ไม่ไยดี เที่ยงนางกลางคืนพ่อทูลหัวจะให้ออกนอกรั้วลูกกลัวผี ก้นก้นใต้ก้นไฟก็ไม่มี ผัดรุ่งพรุ่งนี้เถิดพ่อคุณ ถึงจะไม่ได้อยู่บนตำหนัก ขอพึ่งพักอาศัยเพียงใต้ถุน ยกโทษโปรดเถิดพ่อใจบุญเสียแรงได้เลี้ยงขุนมีมา เมื่อนั้นท้าวประดู่ได้ฟังชังน้ำหน้า น้องฤาอีขี้เค้าเจ้าน้ำตา ยังจะร่ำไรว่าร่ำไรว่ากวนใจกู เมินเสียเถิดอีหวาอีหน้ารุ้ง อย่าพูดอย่ามุ้งรำคาญหู ไสหัวมึงออกนอกประตู ขืนอยู่ช้าไปได้เล่นกัน ว่าพลางปิดบานทวารโผง เข้าในห้องท้องพระโรงขมีขมัน ยกหม้อตุ้งกาออกมาพลัน พระทรงศักดิ์ชักควันโขมงไป เมื่อนั้น นางประแดะทุกข์ร้อนถอนใจใหญ่ แล้วข่มขืนกลืนกลืนกลั้นชลนัย จะอยู่ไปไยเล่าเขาไม่การ แต่ทุบตีมิหนำแล้วซ้ำขับ ให้อายอับเพื่อนรั้วหัวบ้าน เช้าค่ำร่ำว่าด่าประจาน ใครจะทานทนได้ฝีมือกูจะหาผัวใหม่ให้ได้ดี เอาโยคีกินไฟไม่ได้ฤา ไหนๆชาวเมืองก็เลื่องลือ อึงอื้ออับอายขายพักตา คว้าถุงเบี้ยได้ใส่กระจาด ฉวยผ้าผ้าแพรขาดขึ้นพาดบ่า ลงจากบันไดไครคราน้ำตาคลอคลอจรี ครั้นมาพ้นคอกวัวรั้วตะราง เลียวหลังดูปรางปราสาทสี เคยได้ค้างกายมาอยู่หลายปี ครั้งนี้ตกยากจะจากไป หยุดยืนสะอื้นอยู่อึดๆ เดือนก็มืดเต็มทีไม่มีใต้ ฝนตกพรำๆทำอย่างไร ก็หยุดยืนร้องไห้อยู่ร้องไห้ อยู่ที่ร้าน เมื่อนั้นโฉมระเด่นลันไดใจหาญ ครั้นพลบค่ำเข็นบรรลัยไว้นอกชาน ยกเชิงกรานสุมไฟใส่ฟืนตอง แล้วเอนองค์ลงเหนือเสื่อกระจูด นอนนิ่งกลิ้งทูดอยู่ในห้อง เสนาะเสียงสำเนียงพิราบร้องครางระหึ่มครึ้มก้องบนกบทู แว่วแว่วเค้าแมวในกลีบเมฆ ดูวิเวกหลังคาเที่ยวหาหนู พระเผยบัญชรแลชะแง้ดู ดาวเดือนรุบหรู่ไม่เห็นตัว